คลิปนี้แม่น้อยสิพามาเบิงอันคอกหมูไม้พ่อพ่อบ้านแม่น้อยจ้านี่จ้างรถเพิ่นมาเกตให้แล้วจ้าเพื่อนๆกำลังสิพากันเฮ็ดจ้ากับมีลูกชายแม่น้อยกับ
ประมาณห้าโมงแล้วจ้าเพื่อนๆ นี่เพิ่นเกตดินขึ้นมาเกตคันแท้ขึ้นมา เกตให้หน้าขึ้นมาเป็นคู่อยู่คู่สาจ้า หน้าแรงใบไม้ก็สิโล้นร่วงจ้า
พกกับเรา
อันนี้ก็บักพร้าวของก็เอามาปลูกจ้าเพื่อนๆบักพร้าวต้นผักกระเดาทำไมต้นนั้นไม่น้อยเป็นน้อยๆอยู่ต้นน้อยๆนึงจ้ามันมันต้นใหญ่ขึ้นมา ต้นบักตาลจ้า คลิปนี้ก็ไว้สนีนะจ้าเพื่อนๆแปลงดินมันขุดดินเนี่ยมันเรียบ ก็จะได้ตั้งเสาเฮ็ดคอกไม้จ้ากับลูกชาย กอไผ่ วิวกำลังตอนนี้ท้ายคลิปกับพร้าว
หมดแรง
นี่แหละจ้านาแรงก็จะเป็นจังซี่ละจ้าต้นไม้บ่มีใบไม้ดอกจ้าเพื่อนๆรับชมวิวไปน้ำกันนะจ้าจ้าต้นบักตาลมีสองต้นคู่กัน
กินอยู่ไกลบ้านจ้าอันนี้มันเป็นอยู่กลางทงจ้าเพื่อนๆหลังบ้านแม่น้อยนี่แหละแต่ว่าอยู่กลางทงจ้าวิวสวยป่ะจ้าเพื่อนๆอันนี้
เพื่อนสิมีกอไผ่ มีกอไผ่ ย่ามันหนาฝนก็จะได้กินนอจ้ากอไผ่ มีต้นบัก
คลิปนี้แม่น้อยสิพามาเบิงอันคอกหมูไม้พ่อพ่อบ้านแม่น้อยจ้านี่จ้างรถเพิ่นมาเกตให้แล้วจ้าเพื่อนๆกำลังสิพากันเฮ็ดจ้ากับมีลูกชายแม่น้อยกับพ่อจ้างเพิ่นมาเกตให้แล้วจ้านี่ จ้างเพิ่นมาเกตให้ ขึ้นไปหันก็สิเป็นสา
จ้า นี่ละจ้านี่คอกหมูไหมเพิ่นกำลัง อันพาว นี่ละจ้านาแรงก็จะเป็นจังซี่ละจ้าต้นไม้บ่มีใบไม้ดอกจ้าเพื่อนๆรับชมวิวไปน้ำกันนะจ้า เดี๋ยวแม่น้อยพายางไปชมวิว จ้าพระอาทิตย์กำลังสิ รับขอบฟ้าสวยงามมากเลยจ้าเพื่อนๆรับชมไปน้ำ <laughs> นี่ละจ้า สากระแหงแล้วล่ะจ้าเพราะว่าเพิ่นสูบ นี่ในสากลางทงจ้าเพิ่น
จ้างเพิ่นมาเกตให้ได้จ้านี่ จ้างเพิ่นมาเกตให้ ขึ้นไปหันก็สิเป็นสาจ้าเพื่อนๆเรื่องแม่น้อยสิพาขึ้นไปเบิ่ง ขึ้นไปหันสิเป็นอีกสาอีกหน่อยนึงจ้า
จ้าต้นบักตาลนี่สองต้นคู่กัน จ้า หน้าแรงใบไม้ก็สิโล้นร่วงจ้า
พกกับเรา
อันนี้ก็บักพร้าวของก็เอามาปลูกจ้าเพื่อนๆบักพร้าวต้นผักกระเดา
จ้างเพิ่นมาเกตให้ได้จ้านี่ จ้างเพิ่นมาเกตให้ ขึ้นไปหันก็สิเป็นสา
จ้า นี่ละจ้านี่คอกหมูไหมมันกำลัง อันทำไมต้นนั้นไม่น้อยเป็นน้อยๆอยู่ต้นน้อยๆนั่นจ้ามันมันต้นใหญ่ขึ้นมา ต้นบักตาลจ้า คลิปนี้ก็ไว้สมีนะจ้าเพื่อนๆ
จ้างเพิ่นมาเกตให้ได้จ้านี่ จ้างเพิ่นมาเกตให้ ขึ้นไปหันก็สิเป็นสา
จ้า หน้าแรงใบไม้ก็สิโล้นร่วงจ้า
พกเรา
อันนี้ก็บักพร้าวของก็เอามาปลูกจ้าเพื่อนๆบักพร้าวต้นผักกระเดาจ้ากันนะจ้า อันนี้ก็สิเป็นต้นตาลจ้า ต้นบักตาล เพื่อนๆเคยกินหน่วยบ่จ้าต้นใหญ่ใหญ่
อุ้ย
นี่แหละจ้า สากระแหงแล้วล่ะจ้าเพราะว่าเพิ่นสูบ นี่ในสากลางทงจ้าเป็น
บ้านแต่เด่นกับมานั่งอันเป็นกำลังใจจ้าแต่เด่นบ่ได้เฮ็ดหยังซอย นี่แหละจ้าคอกหมูไม่ไม่น้อยไม่น้อยก็สิลงมาอยู่พี่จ้ามันจังสิบ่ได้เห็น
นิวมันจะตก
จ้า หน้าแรงใบไม้ก็สิโล้นร่วงจ้า
พกเรา
อันนี้ก็บักพร้าวของก็เอามาปลูกจ้าเพื่อนๆบักพร้าวต้นผักกระเดา
บ้านแต่เด่นกับมานั่งอันเป็นกำลังใจจ้าแต่เด่นบ่ได้เฮ็ดหยังซอย นี่แหละจ้าคอกหมูไม่ไม่น้อยไม่น้อยก็สิลงมาอยู่พี่จ้ามันจังสิบ่ได้เห็น
นิวมันจะตก
เพื่อนสิมีก่อไผ่ มีก่อไผ่ ยามมันหน้าฝนก็จะได้กินนอจ้าก่อไผ่ มีต้นบัก
จ้างเพิ่นมาเกตให้ได้จ้านี่ จ้างเพิ่นมาเกตให้ ขึ้นไปหันก็สิเป็นสา
จ้า นี่ละจ้านี่คอกหมูไหมเพิ่นกำลัง อันจ้า นี่ละจ้านี่คอกหมูไหมเพิ่นกำลัง อัน
อุ้ย
นี่ละจ้า สากระแหงแล้วล่ะจ้าเพราะว่าเพิ่นสูบ นี่ในสากลางทงจ้าเป็นผ้าว นี่ละจ้านาแรงก็จะเป็นจังซี่ละจ้าต้นไม้บ่มีใบไม้ดอกจ้าเพื่อนๆรับชมวิวไปน้ำกันนะจ้า
กินอยู่ไกลบ้านจ้าอันนี้มันเป็นอยู่กลางทงจ้าเพื่อนๆหลังบ้านไม่น้อยนี่แหละแต่ว่าอยู่กลางทงจ้าวิวสวยป่ะจ้าเพื่อนๆอันนี้
จ้า นี่ละจ้านี่คอกหมูไหมเพิ่นกำลัง อันจ้าต้นบักตาลนี่สองต้นคู่กัน พร้าว
มดแดง
นี่ละจ้านาแรงก็จะเป็นจังซี่ละจ้าต้นไม้บ่มีใบไม้ดอกจ้าเพื่อนๆรับชมวิวไปน้ำกันนะจ้าในคลิปหน้าแม่น้อยสิ ถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้รับชมอีก ขอบคุณนะจ้าที่รับชม เพื่อนสิมีก่อไผ่ มีก่อไผ่ ยามมันหน้าฝนก็จะได้กินนอจ้ากอไผ่ มีต้นบักจ้า หน้าแล้งใบไม้ก็สิโล้นร่วงจ้า
พกกับเรา
อันนี้ก็บักพร้าวของก็เอามาปลูกจ้าเพื่อนๆบักพร้าวต้นผักกระเดาเพื่อนสิมีกอไผ่ มีกอไผ่ ยามมันหน้าฝนก็จะได้กินนอจ้ากอไผ่ มีต้นบัก
คลิปนี้แม่น้อยสิพามาเบิงอันคอกหมูไม้พ่อพ่อบ้านแม่น้อยจ้านี่จ้างรถเพิ่นมาเกตให้แล้วจ้าเพื่อนๆกำลังสิพากันเฮ็ดจ้ากับมีลูกชายแม่น้อยกับพ่อ
ในคลิปหน้าแม่น้อยสิ ถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้รับชมอีก ขอบคุณนะจ้าที่รับชม แปลงดินมันขุดดินเนี่ยมันเรียบ ก็จะได้ตั้งเสาเฮ็ดคอกไม้จ้ากับลูกชาย กอไผ่ วิวกำลังตอนนี้ถ่ายคลิปกับพร้าว นี่แหละจ้านาแรงก็จะเป็นจังซี่ละจ้าต้นไม้บ่มีใบไม้ดอกจ้าเพื่อนๆรับชมวิวไปน้ำกันนะจ้าเพื่อนสิมีกอไผ่ มีกอไผ่ ยามมันหน้าฝนก็จะได้กินนอจ้ากอไผ่ มีต้นบักในคลิปหน้าแม่น้อยสิ ถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้รับชมอีก ขอบคุณนะจ้าที่รับชม กันนะจ้า นี่ก็สิเป็นต้นตาลจ้า ต้นบักตาล เพื่อนๆเคยกินหน่วยบ่จ้าต้นใหญ่ใหญ่
คลิปนี้แม่น้อยสิพามาเบิงอันคอกหมูไม้พ่อพ่อบ้านแม่น้อยจ้านี่จ้างรถเพิ่นมาเกตให้แล้วจ้าเพื่อนๆกำลังสิพากันเฮ็ดจ้ากับมีลูกชายแม่น้อยกับพ่อ
ในคลิปหน้าแม่น้อยสิ ถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้รับชมอีก ขอบคุณนะจ้าที่รับชม เพื่อนสิมีกอไผ่ มีกอไผ่ ยามมันหน้าฝนก็จะได้กินนอจ้ากอไผ่ มีต้นบัก
คลิปนี้แม่น้อยสิพามาเบิงอันคอกหมูไม้พ่อพ่อบ้านแม่น้อยจ้านี่จ้างรถเพิ่นมาเกตให้แล้วจ้าเพื่อนๆกำลังสิพากันเฮ็ดจ้ากับมีลูกชายแม่น้อยกับพ่อ
พร้าว นี่แหละจ้านาแรงก็จะเป็นจังซี่ละจ้าต้นไม้บ่มีใบไม้ดอกจ้าเพื่อนๆรับชมวิวไปน้ำกันนะจ้ากันนะจ้า นี่ก็สิเป็นต้นตาลจ้า ต้นบักตาล เพื่อนๆเคยกินหน่วยบ่จ้าต้นใหญ่ใหญ่ แปลงดินมันขุดดินเนี่ยมันเรียบ ก็จะได้ตั้งเสาเฮ็ดคอกไม้จ้ากับลูกชาย กอไผ่ วิวกำลังตอนนี้ถ่ายคลิปกับ <laughs> นี่แหละจ้า สากระแหงแล้วล่ะจ้าเพราะว่าเพิ่นสูบ นี่ในสากลางทงจ้าเพิ่น เดี๋ยวแม่น้อยพายางไปชมวิว จ้าพระอาทิตย์กำลังสิ รับขอบฟ้าสวยงามมากเลยจ้าเพื่อนๆรับชมไปน้ำ <laughs> นี่แหละจ้า สากระแหงแล้วล่ะจ้าเพราะว่าเพิ่นสูบ นี่ในสากลางทงจ้าเพิ่น
บ้านแต่เด่นกับมานั่งอันเป็นกำลังใจจ้าแต่เด่นบ่ได้เฮ็ดหยังซอย นี่แหละจ้าคอกหมูไม่ไม่น้อยไม่น้อยก็สิลงมาอยู่พี่จ้ามัน
นิวมันจะตก
พร้าว นี่แหละจ้าหนาแรงก็จะเป็นจังซี่ละจ้าต้นไม้บ่มีใบไม้ดอกจ้าเพื่อนๆรับชมวิวไปน้ำกันนะจ้าพาว นี่แหละจ้าหนาแรงก็จะเป็นจังซี่ละจ้าต้นไม้บ่มีใบไม้ดอกจ้าเพื่อนๆรับชมวิวไปน้ำกันนะจ้า
คลิปนี้แม่น้อยสิพามาเบิงอันคอกหมูไม้พ่อพ่อบ้านแม่น้อยจ้านี่จ้างรถเพิ่นมาเกตให้แล้วจ้าเพื่อนๆกำลังสิพากันเฮ็ดจ้าก็มีลูกชายแม่น้อยกับพ่อ
กันนะจ้า นี่ก็สิเป็นต้นตาลจ้า ต้นบักตาล เพื่อนๆเคยกินหน่วยบ่จ้าต้นใหญ่ใหญ่
คลิปนี้แม่น้อยสิพามาเบิงอันคอกหมูไม้พ่อพ่อบ้านแม่น้อยจ้านี่จ้างรถเพิ่นมาเกตให้แล้วจ้าเพื่อนๆกำลังสิพากันเฮ็ดจ้าก็มีลูกชายแม่น้อยกับพ่อ
ประมาณหาโมงแล้วจ้าเพื่อนๆนี่เพิ่นเกตดินขึ้นมาเกตคันแท้ขึ้นมา เกตให้หน้าขึ้นมาเป็น คู่อยู่คู่สาจ้า ในคลิปหน้าแม่น้อยสิ ถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้รับชมอีก ขอบคุณนะจ้าที่รับชม